ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เออ ซูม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 
รุ่นนี้ผมจะบอกให้ว่าโหดสุดในคูบอล
ซูม อุ้ย
ไม่มีใครเทียบเท่านะครับรุ่นนี้
ใช่ปะ
ขอปิดบังจมูก
เออ
Left or right?
ฮะ
Left or right?
มือไหนที่จะโต๊ะผมมาหรอ ไม่
เออ
สบายสบาย
สบายสบาย
สบายสบายโคเรียเซ
편하게 해.
พนาเกเฮ
พานาเกเฮ
ได้คำศัพท์แล้ว
พานาเกเฮ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่พานันมูกอบไม่ใช่หิวอันนั้นมีอะไร
<laughs>
พานาเกเฮ
편 하게 해.
สบายสบาย
สบายสบาย
ฟังเล่นมุกพน้าหมูกรอบ
ขอโทษได้ปะล่ะ
<laughs>
ขอโทษได้ปะล่ะ หิวอ่ะ
นิวนั่งแท็กซี่มาเซอร์ไพรส์นะครับ you เซอร์ไพรส์ชาลีแย่
에? 스파이?
เซอร์ไพรส์เย่จัดหนาปั๊บปั๊บ you take taxi come คูบอลแย่แย่ ไม่ you เซอร์ไพรส์ชาลีแย่
Because miss you, miss you.
เป็นภาษารักของเขาสองคน
รู้เรื่องต้องคุยภาษางี้ใครเถียงผมผมคุยถูกก็หละภาษานี้ผมจะบอกให้ใครที่อยู่ใกล้ตัวจะรู้ว่าต้องคุยภาษาแบบนี้
ถูก จริงๆ
ถึงจะเข้าใจเพื่อนๆบอกผมคุยไม่รู้เรื่องบอกผมให้ภาษาที่ผมใช้คุยกับเขาอะรู้เรื่องยิ่งกว่าอิงที่ถูกต้อง
ก็พวกคุณเข้าใจ
เขาเป็นภาษาใจ
ใช่
เออภาษาใจคุยกันไง
Yes, body language, yeah,
เออ body language
language, body language,
Body language.
ฝรั่งยืนขำเลย body language
yes. อ้าว
Out.
ยืนสวยเฉยเลยต่อขายกระเป๋าต่อ เฮ้ย
Oh, she's สวย
ยัง
Now, my look and good, good.
นี่ก็ชอบปีนจัง กามิน you last time you come back Korea you color what?
Yes, mint and black.
อ่า เลือก
Black and mint
Yes, mint and black.
แปลว่าเรารู้แล้วนะครับว่าเขาชอบสีอะไรเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปถามตรงๆอ่ะเขาจะบอกว่าชอบทุกสี
อ่ะ มินก็คือสีนี้
Yes, yeah. My choice, mint and black.
อ่า
Mint is black, very chic and
อัน
เฮ้ยเพื่อนๆมีคนบอกว่าไอ้ที่ตลอดไลฟ์มาพอคนเนี้ยมาปุ๊บกระเป๋าดูแพงเลย
สวย อันนี้ to coming carrier.
ถอ
จริงๆ
ใช่ ใช่กามินเอากลับ
Coming top, coming choice, mint and black.
เนี่ยผมเลยบอกให้เราได้รู้แล้วต้องถามแบบนี้ว่าล่าสุดที่เขากับ Korea คือใช้สีไหนเราจะได้รู้เพราะตอนนั้นเขาเลือกอยู่ one hour I know I see you choice อ่ะ last time อ่ะ one hour อ่ะ come back Korea เอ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 
จริงๆ don't choice because very สวยสีสวย
สวยทุกใบเลยทำให้แบบเลือกยาก
Yeah, จริงๆสวย ชอบชอบ
ปะ thank you thank you
Thank you ขอบคุณค่ะสวยนะคะ
ต่อปะพนักงานขายเข้ากันต่อ
ไป
อ้าวก่อนไปลากันก่อนดีๆดิเพื่อนพี่ผมขอบพระคุณพี่มากเลย
ต้องไปแล้วเธอจะได้แบบ
อะไรนะ
เธอได้แบบไป
โอ้โห
ดินเนอร์
ดินเนอร์
เขารอดินเนอร์
ดินเนอร์อะไรข้าวเหนียวมะม่วง
หมดแล้วต้องไปกินที่อื่นแล้วแหละ
ต่อไปนี้นะครับเวลาผมจะกินข้าวอย่างนี้แบบที่ผมบอก
เดี๋ยวพี่บุ๋มเขาจะมาบ่อยๆแล้วนะบ้านเนี้ย
มาดิพี่
แต่หมีจะไม่อยู่สิถ้าหนูมา
เออ
ไม่เดี๋ยวเรามีไลฟ์ร่วม
ใช่เดี๋ยวสิ้นเดือนสิ้นเดือนสิ้นเดือนก็มีเจ็ดมีเจ็ดเออ
วันที่ ที่7อ่ะอีก2 วันเอง
ใช่ใช่เจ็ดเดี๋ยว
อีก2 วันวันที่7แล้วเหรอ
ใช่กามิน
อีก2 วันหนูต้องมาอีกแล้วเหรอ
กามินกับแน็กแล้วก็มีบุ๋มกับพี่พีชเพื่อนๆรอติดตามด้วยนะคะ วันที่7นี้นะคะ
เจ๊พรุ่งนี้ผมทำอะไรเนี่ย
พรุ่งนี้หยุด
แล้วพรุ่งนี้
holiday
ทำไมทุกคนดีใจขนาดนั้น
ไม่หยุดโอ้ยกูลืมพรุ่งนี้ไม่หยุดโอ้โหพรุ่งนี้ใครที่ใจใจก็มาสตูละกัน
ไปค่ะ
เออ ไม่งั้นคือกูต้องอยู่คนเดียวอะสัมภาษณ์น้องๆพรุ่งนี้ UMC โอเค tomorrow กามินจะมาเป็น MC ด้วยพรุ่งนี้เรามีสัมภาษณ์น้อง
พรุ่งนี้ใครมาคะ
รับเชิญน้องที่เล่นพิณ คนไทย คนไทยเดี๋ยวเรามาดูกันหลายคนรู้จักอยู่แล้ว เราติดตามกันนานแล้ว
เคยเห็น
ผมจะบอกให้โซโล่พิณอย่างเง่กี่ตัวกี่ตัว
โอ้วันนั้น
พังทุกตัว
น้องที่อันเนี้ย
ไวโอลินใช่ไหม
โอ้โหสภาพเจน้องน้องวันนั้นกูอะไรอยู่วะ
เบลล่า
กินข้าว เออ ก็คือดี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 น่ารักน่ารักน่ารัก
เบลล่า
ใช่ใช่ใช่มา
น้องโบเหรอคะ
สาวๆเขาเยอะอะ
เจ๊เจ๊เจ๊
น้องโบ
เจ๊เจ๊มีคนเฝ้าอยู่เจ๊ต่อต่อต่อมาพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาการมีเขาจะเป็น MC เราจะสัมภาษณ์น้องๆกันเนาะใครขำตกนรกหน่อยเออมาต่อฟัง
เออ
มึงไปอาบน้ำนะ
โอ้ยอาบแล้วอย่ามาบุรีสีผิวนี้อะฝรั่งชอบนะ ชอบไหมล่ะ
อ่าเออเออ
you แรงอะแล้ว you จะแรงเพื่อ
เออแน่แซวกันขำๆน่ารักน่ารักอยู่แล้ว
ป้างขึ้นไปนั่งบนกระเป๋าอ่ะ
เฮ้ย
แฟนป้างทำหน้าไง
ใส่
นี้เลย
เออ roommate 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 มา วันนี้ผมต้องขอบคุณพี่พีทมาก ขอบคุณพี่พีทมากเพราะว่าต่อจากนี้ เวลาที่ผมป่วยไม่สบาย ผมพักโรงแรมพี่พีทฟรี พี่พีทเขาเป็นคน
ไม่ใช่โรงแรม
โรงพยาบาลขอไว้เลย เราดิวกันไว้เลย
คือพี่ผมจะไม่กล้าจ้องหน้าตอนนี้นะ แต่คือเราพูดเรารู้กัน คือต่อจากเนี้ย เวลาใครผมแล้วกันผมป่วยไม่สบายอะไร ผมนอนโรงพยาบาลพี่พีทฟรี พี่พีทเขาจะดูแลทุกอย่างฟรี ผมชอบอันนี้มากเลยอะเจ๊
ฟรีไม่ฟรีปุ๊บหาพี่พีทพี่ปูรอพี่พีท
หายยังนะตรงอะไรที่ขึ้น
นิดหน่อยนิดหน่อยพี่คือด้วยผมเนี่ยเป็นคนที่ ความคิดเนี่ยเหนือล้ำอยู่แล้ว คือผมเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมพี่ ผมก็เลยเอา tattoo อะมาติดตรงภูมิแพ้
คนจะได้ไม่เห็น
แม่งขึ้นเพิ่มอย่างนี้ คุณกำลังขำในความโง่ของผมอยู่ใช่ไหม ผมรู้ทันพวกคุณนะโอเค วันนี้ผมต้องบอกว่าขอบพระคุณเจ้าของกระเป๋ามากที่ให้ผมมา
สนุกมากๆได้มาเจอบุ๋มได้มาเจอพี่พี
เออ ได้เจอทุกๆ คนต้องบอกก่อน
แบรนด์อะไรนะคะ
ฟังอยู่
ขอบคุณแบรนด์สวิสวินนะคะ ที่ทำให้ฟังได้กลับบ้านเก่าด้วย
เจอทุกวันอยู่แล้วคือผมขอบคุณมากอ่ะพี่บุ๋มมีอะไรจะคุยกับคนทางบ้านบ้างพี่
ฉันต้องรีบลงแล้วเถอะเขาจะได้ไปสวีทกัน
ไม่หรอกเชื่อป่ะกว่าจะเก็บของเมื่อวานตีอะไรวะ
ไม่เปล่าพี่บุ๋มรีบไปคีบตุ๊กตาหน้าปากซอย
ใช่จะไปลอง
ชอบขนาดนี้เลย
เปิด 24 ชั่วโมงค่ะ
ร้านตุ๊กตา
เอาอยู่เหมือนกัน
ตรงปากซอยคูบอลนั่นน่ะ ก็เปิดไม่รู้ว่าคีบดีไม่ดีนะ เดี๋ยวไว้ไปลอง
คนมาถ่ายคลิปเยอะ
เดี๋ยวไปลองก่อน
เออเดี๋ยวผมไปลองเดี๋ยวไปลองวันนี้ผมขอบคุณพี่บุ๋มพี่พีทมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่บิ๋มเอ้ยพี่บิ๋มไม่มี
นะวันที่7
ใช่วันที่ 7 เจอกันอีกรอบครับ
ขอบคุณพี่บุ๋ม
สิ้นเดือนมาอีก
พี่พีทแล้วก็ไอ้ฟางมากเลย เออ ขอบคุณทุกคน
สิ้นเดือนมาอีกค่ะ
ได้สิ้นเดือนมาอีก มาเดี๋ยวเราจะหาของที่แบบว่าใครชอบของแบบไหนก็บอกของกินของใช้
เราพยายามจะแบบหา
เจ๊เราไม่มากลางเดือนตอนคนมีตังค์อ่ะ คือผมเกรงใจบางคน คือต้องบอกก่อนว่าใครมีตังค์ซื้อ
สิ้นเดือนไง
ใครไม่มีตังค์แค่ดูก็สุขใจแล้ว ส่วนเวลาเรามีของที่แบบว่ามาขายในหลาย ๆ แบบเนี่ยให้เพื่อนๆเล็งก่อน เล็งก่อนอย่าเพิ่งรีบ เพราะสิ่งที่ผมเจอ คือพอเราไลฟ์นานเกินอ่ะ คนตังค์หมดตั้งแต่ครึ่งชั่วโมง แล้วแบบอ๋อยกมาทำไมทำอะไรไม่ได้แล้ว เอาเป็นว่าคุณลองดูก่อน
ร้องกันในนี้บอกว่า
เออ
รีบซื้อเยอะไปหน่อย
ตังค์หมด เออ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันสนุกสนุกสนานพูดไปแล้วสนับสนุนกัน วันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆ พี่บุ๋มมีอะไรคุยไหมพี่
สนุกมาก
เจอกันวันที่ 7
เจอกันวันที่7นะคะ
ได้ฟังไปนี่ปุ่มอะไรที่กูคนด่ากูเยอะแล้วให้กูโดนด่าบ้างเออขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมเออ
เพื่อนๆ ฟังมีความลับอะไรจะบอก
เออ
ตั้งใจฟังนะ คือว่า ปิดดิ เอ้าปิดดิพี่แซม
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ